Ouais, on va faire pour vrai. Mais faut sortir là, mon gars, je vais pas sortir.
C'est juste ça, c'est pas ça qui m'a retardé.
Non.
C'est pas les deux dans le même sac.
Non, je pense pas qu'ils vont
โกไปละพี่ลิโอ
บ้านใหม่
หนาวไหมเอ่ย อาจัง อู้ ไหนมิชื่อไปไหนแล้วลูก
Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? The Red Queen got the news yesterday, and now they're running far away. Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? They're from two worlds and absolutely mad, but being crazy isn't always bad. They're one step away from reality. They know how to count an infinity. They're the craziest couple in history, and they know
อะไรนะคะ
how to build up a castle with
อ๋อจัดไปแล้วเหรอคะ
how to move down the walls and be free. They rely on each other completely. They're in love. So let them be just as crazy as they should be, just as mad as we all are when we are in love. Can't you see? Nothing can stop their victory. The war is over, mad love beats hate and logic. Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? They brought warmth into a cold world, changed it all with a single word. Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? They build up their own universe between a chorus and the verse. Universe, do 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 universe, do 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 do. They never draw a straight line. They write the best poems without a rhyme. They're an infinity with limited time, and they know.
อุ้ย ไปไหนคะ
But they don't have a thing to fear.
มาแล้วมา รีบทำ วิดีโอกัน
They're far away, but right here.
เร็วค่ะ โอ้ยน้องเมียแม่เจ็บ
They may
ขอโทษแม่ยังคะ ขอโทษแม่ยัง
แม่
ครับลูก น้องไม่เลียไหนใครเอ่ยเห็นไหมคะใครคะมาสวัสดีกันเร็วสวัสดีค่ะสวยๆอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะสวยๆอย่างเงี้ยลูกไหนสวัสดียัง น้องอมิเลียกำลังแบบโอ้โห <laughs> จับกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะถ้าตอนนี้นะคะถ้าพาไปร้านอาหารนะ อยู่แป๊บเดียวค่ะนั่งเก้าอี้เขาค่ะแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็มานั่งกับแม่นุชพี่ลีโออะไรนะคะลูก
What?
You okay? อ๋อเขาถามพี่ลิลลี่ you okay you okay เพื่อนเพื่อนป๊าป๊าบอกว่ายังไงคะลูกน้องอเมเลียน่ารักไหมคะ
No.
เนาะ <laughs> มีกี่คนคะเพื่อนป๊าป๊าที่ไปทานข้าวอะค่ะกี่คนคะอ่ะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีสวยๆก่อนค่ะก้มศีรษะด้วยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ เนี่ยคะนี่น้องเมียคะดูแม่นี่ก้มศีรษะแบบนี้ค่ะเอาใหม่เดี๋ยวแม่เอาออกให้ นั่นพี่ลีโอโอ้โห <laughs> เก่งมาก อ่ะแม่ออกให้ค่ะอ่ะเอาอะไร แล้วก็ตอนแรก พี่ชายแล้วก็ป๊าป๊าว่าจะ
พี่ยูหรือเปล่า
ของพี่โอหรือเปล่า
ของพี่ลีโอหรือเปล่าใช่หรือเปล่าคะของพี่ลีโอหรือเปล่า
<laughs> ของพี่โอค่ะอันเอาโอ
เอา อันนี้ของพี่ยู
อันนี้ของพี่โอยายาค่ะ
ไป เอาไปพี่ยู
อือหือ
เวลาน้องมิเลียพูดแม่นุชจะหยุดให้เขาพูดก่อนนะคะ
เอาไป
เดี๋ยวไม่งั้นแบบแม่
พี่ยู ไม่จับ
อันนี้ยาพี่โอค่ะลูก
ไม่จับค่ะ
อยากพี่ยู
ไม่จับค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ลีโอ ไหนวันเกิดแม่วันเกิดแม่นุชปีนี้จะให้ของขวัญอะไรแม่นุชคะเข้าไปในร้านเสื้อผ้าค่ะ แม่ครับหยิบลองลองลองอันนี้ชอบแต่ว่าเขาไปได้อีกแบบหนึ่งมาค่ะ ตอนเวลาจ่ายเงิน นู่น take care ดูแลน้องเป็นอย่างดี
เหลี่ยมเหลี่ยม อันนี้เป็นเหลี่ยม
<laughs> เป็นมุกเป็นเหลี่ยมแม่นุชก็เลยนั่นนะคะ จ่ายให้วันเกิดแม่นุชซื้อของขวัญให้ลูกชาย
มีสิ
<laughs> มีสิมีสิโอเค
โอเคครับ
วันนี้ยังไม่ได้วันนี้ทั้งวันนะคะยังไม่ได้ birthday เลยค่ะ มองหน้า
Happy Birthday ครับแม่จุกใจมันจะ
ขอบคุณครับ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเย็นนี้จะทำอะไรแล้วก็เค้กแม่นุชจะสำเร็จไหมนะคะไปเดี๋ยวน้องไม่เรียกคะมาเร็ว
อามิเลีย
มาก่อนแล้วค่ะ ป้ามาแล้ว
Hello.
You
Ça fait si longtemps que vous êtes dans l'auto?
No baby มาแล้วค่ะคุณลี
Hello.
<laughs>
Ça va bien?
Ça va bien? You have fun?
Yeah.
Yeah. Hello.
Vous êtes gentil?
Oui.
Ouais.
ค่ะไปค่ะเดี๋ยวใส่เข็มขัดให้น้องอเมเลียแล้วก็ออกเดิน ทางกันเลยค่ะ
Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? The Red Queen got the news yesterday, and now they're running far away.
เรา จะเสร็จไหมเนี่ย อุ้มน้องอเมเลียข้างนึงเนี่ยค่ะ
Alice is in love with the Mad Hatter, did you?
มาเดี๋ยวเอาใส่ผักก่อนค่ะนี่แม่นุชเอาใส่ผักอันนี้ค่ะ
ชอบอันนี้
ใส่อันนี้ใช่ค่ะ
ชอบอันนี้อยากเป็น
เดี๋ยวให้แม่แต่งนี้ให้เสร็จก่อนค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
นั่งเหรอคะ
ได้
นั่งค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะพูดดีๆแม่คะ
แม่ค่ะ
น้องอเมเลีย
แม่
นั่งบนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนั่งดีๆนะคะ
นั่งดีๆ
โอเคนั่งดีๆอึ๊บโอเคนั่งดีๆ โอเคนั่งขัดสมาธินะ โอ้โห <laughs> ยังไม่เสร็จเลย จะทานแล้วเหรอคะ ยังไม่เสร็จเลยอะค่ะ โอ้ เดี๋ยวให้แม่ทำก่อนมาให้แม่ใส่นี่จัดนี่จัดกับแม่ไหม
จัดกับแม่
จัดกับแม่ค่ะ ใส่มาเดี๋ยวแม่แกะให้ดีๆค่ะจัดนี้ใส่ตรงนี้ เห็นไหมใส่ตรงนี้โอเค โอเคช่วยแม่
ช่วยแม่
ช่วยแม่ค่ะ
ค่ะ อีก
เอาอีกอ่ะพอแล้วค่ะโอเคขอบคุณค่ะเย่อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาใส่ใหม่ค่ะลูก
อันนี้
ไม่สำเร็จแน่เลยถ้าน้องไปอยู่กับพี่ลีโอก่อนไหมคะ โน
นั่งอ่ะคือ
นั่งอาผือ
5 minutes.
5 minutes โอเค 5 minutes please
5 minutes, please.
โอเค อ้าว เปรี้ยวไหมคะเปรี้ยวหรือหวานลูก
One.
หวาน อ่ะ ไหนแม่ชิม มาปะ เดี๋ยวต้องหลอกล่อไปทางอื่นก่อนค่ะไม่งั้นเค้กแม่นุชไม่เสร็จแน่วันนี้ กัดครึ่ง หวานไหม ไหนให้แม่ทานหวานไหม เยี่ยมเยี่ยมยัง ทูสปาเยี่ยม ไหนร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่ยังคะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้เป่าเทียนเป่าเทียน ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าจุดให้ก่อนนะคะ
Happy birthday to you.
ป๊าป๊าให้น้องเรียเป่าหรือเปล่าเอ่ย
Happy birthday to you.
ยังลูกอ่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไหน
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday.
เป่าค่ะ เอาเป่าอีกค่ะ
Happy birthday to you.
เอาไปโอ้เย่
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แม่ซี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Un trio Big Mac, s'il vous plaît, avec un Coke.
Trio Big Mac avec un Coke, y avait-tu autre chose?
C'est tout, monsieur.
Parfait, avance à la
Merci.
ออกไหมครับแม่
ออกครับแม่คิดว่าออกแต่ถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้แห้งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีรอยไหมถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปซักใหม่
อ๋อ เมื่อกี้นี้แม่ที่มาทำวิดีโอด้วยครับแต่ ทำโซโยซอสหกใส่ที่ร้านอาหารแล้วก็ ไม่เห็นก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหมแม่แม่เพิ่งมาเห็นที่บ้าน
ใช่เพิ่งมาเห็นที่บ้านค่ะ <laughs> แม่นุชห่อกลับมาค่ะพอห่อกลับมาแล้วก็เอาใส่ ตอนเอาลงจากรถแม่ว่าน่าจะลงจากรถแล้วแหละ
อ๋อ
ห่อมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันหกใส่ เอาลูกอ่ะ
ครับ
ลีโอนาร์โดหิว มาทานให้แม่หน่อยลูกนี่
อืมอร่อย
อืมอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย อีกลูกไหม
ที่ restaurant ตอนที่ไปทำตอนที่ไปทานนะที่สเตลเตอร์เมื่อกลางวันเนี้ยครับวันเกิดแม่
อือหือ อือหือ
มีตอนที่แม่ลุกไปก่อนที่จะเช็คบิลนะครับ ก็ตอนที่แม่ลุกไปเข้าห้องน้ำกับน้องมีเลีย เขาก็มาถามว่าเออขอโทษนะคะ นี่ใช่ ลูกคุณหรือเปล่าแล้วอันนี้ภรรยาคุณหรือเปล่า <laughs> ลูกก็เลยขำแล้วลูกก็เลยบอกเขาว่าอ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้น้องสาวแล้วก็อันนี้แม่เขาก็เลย เอะ อะไร
แต่ว่าตอนที่แม่นุชอยู่ด้วยเขาก็ไม่ถามไม่ได้แต่แม่ก็สงสัยแล้วแหละแม่นุชก็สังเกตเขาค่ะว่าเขาก็มองแม่นุชแล้วก็มองลีโอมองน้องอเมเลีย
แต่ว่าลูกคนในร้านก็คงคิดกันอย่างนั้น
คงคิดกันอย่างนั้นใช่ไหมวันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่นุชแล้วก็แม่นุชก็ขออวยพรให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกันนะคะแล้วก็แม่นุชก็ขออวยพรให้กับครอบครัวแม่นุชเหมือนกันแล้วก็กับคนที่แม่นุชรักนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอะค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.